ถ้าอยากจะซื้อ power bank สักตัวหนึ่งควรจะเลือกซื้อแบบไหน แบบที่มีขนาดเล็ก แบบนี้ แล้วก็มีหัวชาร์จมาให้ ทั้งสี่แบบ แบบนี้เลย และยังมีขนาดเล็ก สามารถพกพาได้สะดวกสบาย อย่างนี้นะครับ ใส่กระเป๋าได้เลย ทั้งหมดที่กล่าวมาจบอยู่ในนี้อันเดียวเลย Jeep Power Bank ชาร์จเร็วสูงสุด ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ และที่สำคัญสามารถชาร์จแบบโซลาร์เซลล์ได้ด้วย ไปดูแผงโซลาร์เซลล์เพียงแค่เราวางตากแดดเอาไว้
ก็เป็นการชาร์จไฟเข้า power bank แล้วครับ ซึ่งเป็น power bank ที่เหมาะสำหรับสายแคมปิ้ง มีไฟตัวเลขแสดงสถานะของแบตเตอรี่คงเหลือ และตรงนี้จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับสำหรับรับแสงอาทิตย์ออกแบบมาได้ดีเลย ปุ่มเปิดปิดจะอยู่ด้านข้างตรงนี้ และช่องชาร์จมีมาให้ทั้งหมด สาม ช่อง เป็นแบบ Type A Type C และก็ Micro ยู เอส บี นอกจากนั้นยังมีไฟฉายมาให้ถึง สอง ดวง การเปิดใช้ไฟฉายให้กดปุ่ม power ค้างไว้ ไฟก็จะติดเลยครับ มาทดลองชาร์จกับมือถือดูมั่งครับ อันนี้จะเป็นมือถือ Android นะครับใช้แบบ Type C หรือว่าจะใช้ชาร์จแท็บเล็ตหรือว่า iPad แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ชาร์จได้แบบสบายๆเลย อันนี้ถือว่าเป็น power bank ที่ครบจบในตัวเดียว และใครสนใจพิกัดจิ้มที่ตะกร้าตรงแคปชั่นได้เลยนะครับ